สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับ มื้อนี้บ่าวพลกับ พาพี่มาน้องมาเที่ยวให้เที่ยวหน้าครับพี่น้อง มาครับ เล็กลงเล็กน้อยครับ ปลากับปลากบ กะลงไปในห้วยแต่พี่น้องเลยไปเก็บหอยปังพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมา
เก็บสายบัวนำเด้อ
เก็บบักหอยปัง เก็บสายบัวพร้อม มื้อนี้บ่าวพลพาพี่พาน้องมา เลาะให้เลาะหน้าครับ หาเก็บบักหอยปังเก็บสายบัวพี่น้อง พี่น้อง สายบัวบัวแดงพี่น้องบัวอันนี้ละบัวที่เอาไปแกงไป แกงสมเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเก็บบักหอยปังเก็บสายบัวพร้อมพี่น้อง
น้ำเมื่อเขาลงลกเอามาลง
เก็บบักหอยปัง ปลาอยู่ค่าพี่น้องปลาอยู่ค่าปลามัน บรรยากาศบ้านๆพี่น้อง มีหอดบักแข่งนึงวะ นี่ เดี๋ยวให้เพิ่นเก็บบักแข่งไปไว้แต่กินบ้านเอาเก็บเอาไป เก็บไว้แต่กินบงกินบ้านไว้ กินกับปนกับลาบเนาะพี่น้องเนาะแข่ง แข่งน้ำไห้น้ำหน้าอ่อนๆนี่พี่น้อง หน่วยกำลังกินเลยนี่ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่าวกบกับลุงกำนันเพิ่นเก็บบักหอยปังพี่น้องงมบักหอยปัง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บ่าวกบกับลุงกำนันเพิ่นก็ลงไปงมบักหอยหน่อยเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลงไปนำ
อ่อนก็บัวแดงนี่แล้ว
เอา บรรยากาศแล้วลงน้ำเลยพี่น้องเลย อ่ะพี่น้อง ลงน้ำงั้นเฮามื้อนี้ บ่าวพ่นสิพาพี่พาน้องลงเบิ่งงมบักหอยมึงนะพี่น้องมันสิได้บ่
ก็หนักเข้าอ่อนมาหนึ่งไม่ลง
อุ้ยสะออนพี่น้องเอ้ย
เครื่องโลนบ่เลย
สะออนสายบัว
ครับลุงคนพามากครับ
เดี๋ยวมื้อแลงเนี่ยล่ะพี่น้องเก็บ เบิ่งปิด
มาตาเนี่ย
บ่าวพ่นสิงมบักหอยมันสิได้นะสิหมานน้ำคือบ่าวกบบ่เนี่ย บ่าวกบเพิ่นหมานได้เพิ่นได้หน่วยใหญ่เลยเพิ่น
มันนี่ครับได้หน่วยละเครื่องโลกัน
เดี๋ยวสิให้ชมบรรยากาศบ่าวกบ
โอ้หลายอยู่หลายอยู่
กับลุงกำนันเพิ่น บ่าวกบเบิ่งแน่นี่ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งทั้งกับถ่ายคลิปเพื่อกันทั้งคุณพี่น้องเลย
นี่ครับนี่
บ่าวบ่าวกบอีสาน Channel ครับผม
ครับผม
ฝากช่องนี่เด้อ
ได้อยู่ครับได้อยู่พ่อได้ก้อยเนี่ย
ด้วยนะ บ่าวกบอีสาน Channel ช่อง YouTube ครับผม ฝาก
ได้เต็มสอบแล้วลุง
พี่ฝากน้องเขาไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี่เด้อครับเอ้ย
ครับผมมาครับบ่าวพ่นครับผม
โอ้ยบ่าวพ่นสิงมคือกันเนาะ โอ้
หาอยู่หากินน้ำตรงน้ำทาครับ
ใส่ปลาได้จังไหนครับนี่เบิ่งเนี่ยทุกพี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่ปาดข้าวเดียวลงบ่พอเครื่องชั่วโมงพี่น้องเลยบักหอยปังบ่แม่นบักหอยเชอรี่เด้อนี่
หอยปังครับหอยปัง
หอยปัง
ปัง กินได้อยู่แต่ว่าเอาเมือกมันออก
บ่ได้หากินง่ายๆครับพี่น้องบักหอยปังนี่ยาก
ฟันเมือกมันออก
คันโอ้ยพี่น้องเลยบรรยากาศ
บ่เบื่อ
มาบ่าวพ่นสิพาพี่น้องงมก่อนบัดนี้
โอ้ยอยู่เนาะหากันอยู่เนาะ
อ่ะพี่น้อง สิหมานคือเพิ่นบ่ผมนี่ หากินหมานบ่ เบิ่งดูกำนันเพิ่น อ๋อ สายบัวกับพ่อสายบัวเหรอที่นี่
หลายพักมันสายบัวนี่ละ
หลายครั้งก็คือสายบัวเลยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องหายากเลยสายบัว เออพี่น้องเอ้ยลงน้ำเลยมานี่
เอ้ยอยากได้บอกเด้อสิพามาเอา
เป็นจังไดล่ะบอกหอยปัง
จักมองแล้ววันนี้
อยู่จังไดล่ะ
มันก็อยู่น้ำใบบัวครับเปิดขึ้นนี่
บ่ โอ้
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยปลากบคือหมานเนี่ยเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ได้อีกแล้ว
เฮ้ยเอากบเพิ่นเบิ่งแน่นี่
ได้อีกแล้วครับ
โอ้พุ่นน่ะ
น้อยใหญ่อยู่น้อยใหญ่อยู่ นี่แหละมันอยู่น้ำใต้ใบจริงๆเขาเปิดขึ้นก็ลอยอ่องลองเลย
โอ้เพิ่นเอาไป พี่บ่าวกบเอาไปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
ใบบัวจมน้ำก็ลอยอยู่นั่นแหละ
บ่าวกบกะถ่ายคลิปคือกันครับ
ครับผมฝากช่องนะครับเด้อ
ช่อง YouTube บ่าวกบอีสาน Channel
ฝากกบ Channel ครับ
ครับผม เอฟ ซี บ่าวกบกะฝากช่องบ่าวพ่นคนอุบลนี่ด้วยครับ
อายุ นะครับ นี่ก้อยนะครับก้อยอ่องลองเลย
นั่นโอ้ บ่าวกบเอาไปแล้ว บ่าวพ่นยังบ่ทันไหนจักหน่วยเลย พี่น้องเลย บัดนี้ ขอบ่เนาะเบิ่งพี่น้อง อยู่ไสเนาะบัดนี้
ใบบัวก็หลายครับ
หาเบิ่งน้ำใบบัวนี่ล่ะพี่น้องเลย พลิกปีนเบิ่งน้ำใบบัวนี่ว่าซั่น โอ้บักหอยจุบ
ไม่จุบน้อยๆ
หน่อยๆ
อืม ไม่จุบว่าพี่เป็นไง
โอ้ ได้กินแรงเนาะพี่น้องเลย คือบ่หมานแท้เนาะบัดนี้ ไปเรื่อยๆพี่น้องเลยคว้างโอ้นะคว้าง
เงาอยู่ครับเงาอยู่
คว้างยาว
เพื่อที่สุดจะได้เป็นโลสองโลละ
โอ้ เนาะหน่วยหน่อยพี่น้องเลยได้อยู่นี่หน่วยหนึงนี่ว่าพ่นนี่
นั่นครับ มันอยู่ดิมันอยู่
ว่าพ่นก็ได้อยู่หน่วยหนึงอยู่ใส่กระเป๋าส่งไว้รถ ลุงกำนันเพิ่น บ่ห่วงกับไผได้นั่นเอาไปแล้วนั่น
จากข้างนะครับช่วงนี้
ไปเรื่อยๆพี่น้องเลย
ใบบัวมันลายผมจากข้างแล้ว
ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
ก็อยู่น้ำมาเลิกเที่ยงเอวนี่ละ
อืม กำลังน้ำกำลังอันนี้เลยพี่น้องกำลัง เพียงเอิกเพียงเอว
ก็ดีเลยครับนี่ก็ดีง่ายเลย
จะเป็นโล่งยอกับกำลังดีเลยงบงมเลยนี่
ที่นั่นเลย เที่ยวก็ดีเลย
กำลังดีเลยตึกเฮียนี่ แต่ละบ่าวกบคือบ่ เจอได้นี่นะโอ้
มันจากห้างแล้วช่วงนี้ ช่วงนี้ของที่อยู่
ใส่นอบานนี่ แต่พี่ให้น้องเบิ่งบ่เนาะบัดนี้นะว่าพูดหากินหมานบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
นี่ดูให้งองตายที่นั่งนี่ นั่งอยู่ตัวนี้ยังไงครับ โอ้ความผมก็ดึงออก ติดหัว
เนาะบัดนี้ โอ้ ปีนเบิ่งกับบ่พอเด้อพี่น้องเลย ไปหมุนนะ พอบ่เนาะ มึงได้ป่าพอบ่
พ่ออยู่ห่างๆ
ห่างๆว่าสัน
คนลง
เขาก็หาอยู่หากินกันพี่น้องเอ้ยไทบ้านเขาก็มาหากันบ่แม่นว่าแต่บ่าวพ้นกับ
ไม่ก็ลงหากัน
ป๋ากับบ่าวกบมาหา พี่ พี่น้องเพิ่นก็มาหาคือกันเพิ่นก็หาอยู่หากินคือกันพี่น้องเอ้ย นี่เขาก็จับเบิ่งน้ำอยู่ใต้บัวจังซี่พี่น้อง
ไม่บัวครับ
นี่ยุงสิเขาปีนเบิ่ง จับใบบัวปีนเบิ่งสินี่มันสิเกาะอยู่ข้างล่างว่าซั่น ถ้ามันมีมันก็สิ
ด่างสามหน่วยครับ หาเนี่ยใส่กัน
ใครก็บ่าวกบไปให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ไม่ใหญ่เลยพุ่นอ่ะ
ผลพี่น้องโอ้หอยปัง
หอยปังนะครับนี่บ่เบื่อคือหอยสลีนะ
หอยปัง
มาอยู่พุ่นแล้ว น้ำมันทางเหนือขึ้นไปนั่นมัน มันต้นไม้ใหญ่น่ะ
โอ้ ห่างนี่ครับช่วงนี้
ห่างห่างครับ หอยก็ มา แยกมาตั้งผีดีกว่าให้บ่าวกบเพิ่นหาตั้งพุ่น
นี่ก็สอบแผนได้แล้วละ
ลุยลุยลุย น้ำบ่เลิกพี่น้องพอสู่ได้อยู่ซ้ำนี่ ถ้าน้ำเลิกนี่บ่าวพ้นโอ้ยบ่าวพ้นบ่ไหว
ว่ามันน้ำสิเลิกกันไหม
กำลังดีพี่น้อง โอ้ แดดอีดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นนะ แดดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
ใส่ได้เยอะด้านหลังแวบๆเลย
โอ้ แต่ว่าไข่เนี่ยพี่น้องเอ้ยลงน้ำแล้วมันก็เย็นนะยักหน่อย บ่ฮ้อนแห้ง อืม บ่าวพ้น พอท่านพอเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อย่างห่างนะครับช่วงนี้
ห่างห่าง เดี๋ยวลงไปเบิ่งผุนละข้างใต้ผุนเบิ่งที่ข้างนี้ก่อน
ลงใต้บ่
โอ้ ย่างไปก็เหยียบปลาไปน้ำพี่น้องเอ้ยปลาพวกปลาขาวปลาสอย เอาไว้ก่อนไว้ก่อน ต้องผุนก็บอกว่าเอาเอาถุงไปใส่ว่าซั่น บ่ว่าคนมาใส่ยักหน่วยอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้มานบ่ทางพุ่น
ก็ได้เยอะ
ว้ายทางนี้คือห่างแล้ว
โอ้ย
แล้วเขาวนขึ้นไปทางเหนือพุ่นละ
เหยียบยังล่ะครับ
โอ้ หัวบัวนึกว่าหอยพี่น้องเอ้ย
หัวบัวหัวบัว
หาเบิ่งปลาเดี๋ยวขึ้นไปเทิงบุญบานนี่ แต่ว่าปลานี่ก็สิพ่อมีอยู่เนาะปลาปลาขาวปลาสอยนี่
นี่
มีคนมาใส่ด่างใส่หยังวะ
นี่นี่แบบมาใส่ เพิ่นมาใส่ที่ตายโอ้ยหลายเลยเนาะ ปลาขาวปลา
ขาวใส่
ปลาสอยปลา
ขาวสอย
งาม
ปีนปีนเบื้องน้ำใบไต่ใบมันพี่น้องเลย บ้าวกบกับ สามหน่วย
ห่างแล้ว
สามหน่วยตั้งแต่ลงพี่น้องเลยก็เพิ่นได้เพิ่มเลย
ได้เต็มกำ ได้เต็มกำมือเพิ่นมาให้อีกเลยเอาเอาใส่นี่ก่อนเนี่ย
โอ้
เห็นปะ
อ่านมึงหุ่นเอาพี่น้อง
ได้หลายเลยครับ
โอน โอนบอกหอยปัง
หอยปังนะครับเด้อ
พอได้เก็บไปอยู่ได้กินอยู่พี่น้องเลย มาเล่นน้ำไปซื้ออะไรพี่น้องเอ้ยมันม่วน
ไปไปสุดท่าน
ไปพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องขึ้นไปเทิงพุ่นปะนี่
ผมเด้อบัดนี้นะ
กลับไปพี่น้องเอ้ยกลับไปคือเก่าขึ้นไปเทิงโคกพุ่นบานนี่
ผมจะนาไปเลย ได้หลายปานใดเดี๋ยวสิให้เบิ่งโอ้นี่เดี๋ยวสองเลยไง
เอ๊ะ
โอ้มาลอยน้ำก้นเดือ
ใส่อยู่ไหนล่ะ โอ้
ลุงกำนันมาเอาแม่น
เจอแล้วบ้าวกบเจอแล้วที่นี่
นี่สองเลยไงนี่นี่นี่
พุ่น
เนี่ยมันลงแล้วบ่
นี่
มันจมอยู่บ่ลุง
จมแต่ให้น้ำแห้ง
ว้าย
หาเด้อหาให้พอเด้อ
สองเลยไง
ได้แล้วด้วย
แม่นบ่
เออไปพี่น้องขึ้นไปเทิงบนห้องบัดนี้
แค่แต่ทายมันไหนมันดีเลย
ย้อนสอนพี่น้องเอ้ยย้อนกลับไปพุ่น
<laughs> ไอ้กล้องเลยวันนี้หลายปานใดเดี๋ยวสิมาทายให้เบิ่งอีกเด้อบัดนี้เด้อ
กำลังดีได้พี่น้องน้ำซ้ำนี่ น้ำแค่เอวนี่พี่น้องมองเลิกกะเต็มที่ก็แค่หน้าเอื้อเข้านี่แหละ ไปพี่น้องโอ้
มันก็ลอยแล้ว
เอ๊ะ
เล่นน้ำไปพี่น้องโอ้
ต้องวางสิว่าเดี๋ยวต้องกลให้
จะเป็นจะเป็นเย็นดีพี่น้องเอ้ยชมบรรยากาศบ้านๆเนาะ โอ้ย บ่าวพ้นคนอุบล พาพี่พ่อดองมาเลาะให้รอหน้า
มันก็ลอยอยู่
หยุดงานพี่น้องเอ้ย วันหยุดเสาร์อาทิตย์ พาลูกพาหลาน พา พี่น้องมา เออเมียนบ่นี่คือ โอ้วันวันบอกหอยพี่น้องเอ้ยบ่เมียนเงา ใบบัวโอ้ย ไปพี่น้องขึ้นไปเทิงพุ่นบานนี่ กลับขึ้นไปเทิงพุ่น เบิ่งเบิ่งดีๆอีกรอบก่อนพี่น้องเอ้ย หอยปัง กันมองมัน บ่มีกับบ่มีดีพี่น้องเอ้ยมันต้องอยู่เป็นหม่องมันบักหอยปังมันบ่คือบักหอยเชอรี่ หากินยาก บักหอยปังนี่กรอบดีขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำไห้น้ำหน้านี่ ตะกี้โอ้หลายแต่ซุมื้อนี่อยู่เป็นหม่องบักหอย เท่ากับบ่มีโมปลาแถวนี้ปลา
บ่
ฮะ
เท่า
ถ่ายคลิปอยู่
โอ้หาเบิ่งก่อนพี่น้องเพื่อมันย่อเพื่อมันลอยเนาะมันลอยมันลอยขึ้นมาพี่น้อง มันหลบคนคือกันได้บอกหอยก็ได้ โอ้น้ำนี่ กำลังเลยพี่น้องเลยกำลัง หา ก่อนเพื่อมัน
หาไป
โอ้ฟังเสียงปลาพี่น้องเลยพูด
เรามีคนมาหาบ่
เรามีหาทุกมือ
ฟังเสียงปลาอยู่ในไอ้ เหาะอยู่ในเงาไม้อยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็น หนาแรงจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเดือน
จ้า
กุมภาแบบมีหน้ามีมีหน้ามีสาหน้ามันสิลดกว่านี้พี่น้องเอ้ยมาหาวาน
พอถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อซื้อให้
ตักด่างพี่น้องตักด่างวาน เดี๋ยวกินต้มกินก้อยอันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่าวพ่นได้อีกแล้วหน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
นั่นเห็นบ่
หน่วยซ้ำนี่ตายบ่าวพ่นหมันสองหน่วย ซ้ำไอ้ บักเขือนี่พี่น้องเอ้ย ซ้ำบักบักหอยจูบนี่เนี่ย สองหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ มาซ้ำนี่ก็เอาพี่น้องเอ้ยนี่หน่วยหนึ่งพี่น้องโอ้พอแล้วพอแล้วนี่นี่นี่
ไงไง
นี่ใหญ่สุดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่ โอ้เนี่ยอ่ะปะใส่ไว้ หน่อยๆก็เอาพี่น้องเอ้ย มาปะบรรยากาศเพิ่นป้าเพิ่นผ้ามากครับ
เฮียงนาไปนี่บ่
โอ้ ไปปะเลี้ยงนาไปโอ้ ไอ้ว่าหนาหนาวเด้อพี่น้องบ่หนาวเด้อนี่น้ำกำลังเย็นดีเลยพี่น้องเอ้ย
เครื่องเนื้อขึ้นหมดนี่
ซึ่งห้อง
ขึ้นไปทางนี้ฮ้อนได้นี่ลงน้ำแล้วมันโอ้เย็นดีพี่น้องมันนี่บ่ฮ้อนบ่หนาวแล้ว อากาศกำลังดี ฮะย้อนมึงพี่น้องเพื่อมันลอยขึ้นมาบอกไหมมันหลบคน ก็ก็หาคือกันพี่น้องเอ้ยบ่ว่าแต่เฮาหา พี่น้องมันก็แถวนี้เพิ่นก็มาหาอยู่หากินคือกัน ซื้อกินหลายก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย
พวกพวกที่เขามาหานี่มาหาไปขายด้วย
อืมหาขายเนี่ย โอ้บ่หอยปังนี่โลหนึงแพงเด้อป่ะ
อืม
หอยหนึงแพง
บ่ทันได้ บ่ทันได้เอาเปลือกออกเดี๋ยวโลละร้อยห้าสิบหรอก
อ้าเอ้าปลาคือพ่ออีกแล้วโอ้ปลาเพิ่นหมานเลยเนี่ยปลา สู่ปลามันบ่ได้เออมึงว่าเพิ่นมึงนะมึงเด้พี่น้องเอ้ย มันคือหมานเถอะ
บ่เห็นหรอกมันสูดมือพอดี
นี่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 โอ้นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ไอ้ตากล้องบ่โฟกัสนี่ โอ้ใส่ได้พี่น้องเอ้ย พอได้พอได้พี่น้องพอได้ มันลอยพี่น้องมันหลบคนเพื่อนบักหอยก็ได้ หอยปัง โอ้สายบัวพี่น้องเอ้ย งามๆเลยสายใหญ่ๆนี่
เอาห่มกันฮ้อนแดด
บ้ากบ บ้ากบกัน
แดด แดดไหม้นาดิ
แม่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่โอ้นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่พี่น้อง
ร้อยคือน้ำก้นวะ นั่นแหละไม่เป็นสั่นหรอก
นั่นเห็นบ่
ร้อยคือน้ำก้นเหมือนกันเลย
นั่นนี่ หอยปังคักๆล่ะพี่น้องเบิ่งก้นกับหูนี่เบิ่งก้นกับหูนี่นะบักหอยปัง
แม่เบิ่งน้ำก้นน้ำเด้อ ร้อยลองลองน้ำก้นเฮา
นี่ละ เอาละทีนี้
โอ้นี่ก็ได้ แต่เรื่องนี่
ครับนั่น อันนั้นก็เกือบสองโลเลยนะหนักตึงเลยนะบักหอยนี่มันเนื้อแน่นเด้
นี่ได้แล้ว
ก็คือบักหอยเชอรี่เด้อพี่น้องบักหอยปังนี่
มีใบ
เนื้อแน่นกรอบ
มีใบบัวออก
ก้อยใส่หมูแดงเด้อพี่น้องเลย
น้อย เอามันบ่ทันมันจมน้ำเด้อ
ซ่าขึ้นเบิ้ง ก็ใหญ่บ่ทันคือกันล่ะบักหอยก็ได้
อ๋อคนหาอะไร
คนหาหลาย
ต้น
มองนี่ตื่นแล้วพี่น้องเลย
อืมเอามันแพ้ซะ
อืม
น้อยๆก็เอาไว้มันแพ้ สิน้ำบ่เลิกแล้วพี่น้องเลย
แล้วก็บิ๊กบิ๊กแล้วฮะ
เดี๋ยวไปทางผุ่นผมสิตั้งกล้องไว้แล้วสิลงงุ่มคักๆเลยพี่น้องเลย
เดี๋ยวไปทนเหนือกันอีก
นี่ครับมานี่
พี่น้อง ให้พี่น้องชมวิวบรรยากาศเบิ่งโอ้ย วิถีบ้านๆ
อยู่ลึกๆนี่สิ แต่บ่มีหวยมีนั่นก็มีเนาะ
อืม
พี่น้องมึง บรรยากาศพี่น้องเลย
เกิดมาก็ยังมีสิ่งที่สร้างกัน
อืม
เกิดมากก็เห็นเลยมันว่าพระ
อืม
น้ำนี่บ่ขาดเลยบ่
น้ำบ่ขาดบ่เคยแห้ง
บ่ ไม่เคยเห็น อืมมันว่ามันเป็น
ลอยน้ำก่น
อืม
ขึ้นน้ำก่นลอยน้ำก่นลองลองลองกันด้วยนี่
มันส่วนตัว
บางเทื่อมันก็บ่ทันขึ้นมา
อืม
มันอยู่น้ำไต่ดินน้ำขามฟังอยู่มั้ง แต่ว่าบักหอยเชอรี่นี่อยู่ข้างฝั่งได้ปะ หอยเชอรี่อยู่จังซี่นี่อยู่ใต้ดินจังซี่นี่ไปซ่าวเบิ่งนี่ จังซี่มีบ่นี่โอ้บักหอยจุบบ่นี่ มึงดึงคุณน้องพี่น้องเอ้ย โอ้ เทื่อกับนกเอาไปกินก่อนก็มี ลองไปเบิ่ง
ว่าเพิ่นนกอันนั้นบ่บ่มีมาหอดถึงดิ
นกปากห่างบ่ปะ
เออ
มันไม่กินเนาะ
นี่หน่วยหนึ่งโอ้นี่
กันนกปากห้างลงนี่คือเรียบร้อยเลย
อันนี้กัน น้อยน้อยๆกันแน่นอยู่ได้ปะ
เฮ้ยเอาอยู่บ่เอาอยู่บ่
เอา เอาโลดละ ตาว่าเอาบ่ว่าสันพี่น้องเลย
<laughs> หน่อยหน่อย
น้อยน้อยบ่ว่าสันเอาไปเก็บเล็กผสมหน่อย
นี่ ทำเอาอยู่
นั่นเห็นบ่ลอยขึ้นน้ำกลนเลยปะนะ หน่วยงามอยู่
เขาซอยนี่น้อง
นี่บ่ปะ ไปเพิ่งซอยเพิ่งเจอเทื่อเจอหน่วยใหญ่พี่น้องเลยเป็น
ทำแยกเลี้ยวขวา
แยกหน่อยๆพี่น้องเลยซอยหน่อยๆเข้าไป อืมนี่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 พอแล้วพอแล้วนี่เอาปะ
นี่ นั่นนะพอดีกิน
นี่นี่กำลังนี่พี่น้องเลย
นี่หน่อยหนึ่ง
อืม
สองหน่วยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้
บาวกบ สองหน่วยเลยบาวกบทั้งพุ่น บาวกบกับ
เลี้ยวขวามาหมาอยู่เดี๋ยวหมาอยู่
บาวกบกับหมาด้วยกันนะพี่น้องเลย
เลี้ยวขวามาหมาอยู่
ปวดบาวกบ
หมาอยู่ครับหมาอยู่
อืม นี่หน่วยหนึ่ง ปะ
มีน้อยๆปล่อยมันแค่นี่
ตัวนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนี่นะครับเด้อ ช่องบ่าวกบอีสาน Channel
ครับผม
ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อนนะครับ เจ็ดช่องใหม่คือกันเนี่ยแหละครับบ่าวพุ่น เอฟ ซี บ่าวกบก็ แวะเข้าไปทักทายบ่าวพุ่นนี่นะครับเด้อ บ่าวพลคนอุบล
อุบลครับ สไตล์บ้านๆครับ
สายบ้านๆกินอยู่แบบบ้านๆนี่แหละ โอ้พี่น้องเอ้ย น้ำบ่ลึกปานใด มองหนึ่งกับเพียงแอวเพียงเอิกมองบางมองกับเพียงหัวเข่า
หน่อยๆครับปล่อยมันเพ เอาออกไปแค่บิ๊ก
เปิดเบิ้ง ไต่นี่แหละไต่ใบบัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คลิปกับสียาวเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศมัน
บรรยากาศมันดี
บรรยากาศมันดีเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งคักๆนี่แหละ เอา นี่มันบ่เนาะมื้อนี้เนาะสิได้หน่วยใหญ่ๆคือเพิ่นบ่เนาะ พี่น้องคือสิว่าโอ้บอกให้ฟังคือบ่หน่วยเท่ากำปั้นนี้ว่าสิว่า มันกับ บ่ใหญ่บ่ทันคือกันนะพี่น้องเอ้ยหอย
สุดแล้วครับ
ไป
ในก่อนนึงเอาที่สุด
ไปเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเทิงบนพี่น้องอันนี้ก็สุดมองนี่แล้ว